สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับจะมารีวิวติดตั้งเกจ248 ST OBD2 นะครับ ตัวใหม่ใน REVO นะครับ REVO นี่นะครับ นี่หน้ามืดนะครับอันนี้ใส่ฝาครอบไทเทนะเงินนี่คือไทเทอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าฝาครอบไทเทนะครับ ใส่เพิ่มนะครับ โอเคหน้ามืดนะตัวใหม่ล่าสุดนะครับ248 ST นะครับ เป็น OBD ละ สตาร์ทรถดู Toyota REVO นะครับ โอเคคันนี้พี่เขาปรับเป็นสีออกขาวๆเนาะในกล้องไม่รู้เห็นเป็นสีอะไรนะ ออกของจริงมันสีเขาปรับให้ปรับสีขาวนะครับเป็นเปลี่ยนสีได้17ล้านสีนะครับ เสียบปลั๊กตรงนี้แล้วก็ให้ดูก่อนว่าเสียบปลั๊กตรงไหน ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ OBD นี่ตั้งนี้ รีโมท ไว้ตั้งค่าต่างๆนะครับ โอเค ไฟคมมาก248ดู วัด boost อันนี้นะครับรอบก่อนรอบ boost หม้อน้ำนะครับ ไฟแบตเตอรี่2ตัวซ้ายต่อหลอกนะ oil press กับ oil temp นะครับเข็มมันจะขึ้นนะเดี๋ยวเข็มมันจะค่อยๆขึ้นนะ oil temp หลอกแบบ auto ถ้าเป็นพวก A1 ถ้าเป็นพวก A1 OBD ที่ร้านมีขายนะไม่ได้บัฟอะไรนะที่ร้านมีขายเพียบเลยครับ มันจะขึ้นค้างมันจะไม่ขยับแต่นี่มันจะขยับนะครับ เวลาผมรีวิวผมก็จะพูดตรงๆนะต่อให้ร้านผมมีขายผมก็จะไม่ใส่ไฟนะพูดตรงๆนะครับ A1 มันจะขึ้นค้างมันใช้ไดโอดไงมันจะขึ้นค้างมันจะไม่ auto นี่มันจะขึ้นเห็นไหมขยับแล้วเห็นไหม on auto เนี่ยอันนี้ขยับ โอเคนะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละตั้งเตือนได้หมดอันนี้เพราะว่า248 ST มันเคยออกตัวตัดต่อสายไฟมาสมัยก่อน อันนี้เขาทำเป็นตัว เสียบปลั๊ก นะครับ สีเหลืองสีม่วงมีหมดนะครับ ชอบสีไหนก็ปรับไปเลย โอเค เพิ่มลดแสงได้5ระดับนะครับกดที่รีโมทได้เลยนะครับ มันจะไม่หรี่ auto นะถ้าอยากให้หรี่ auto ต้องต่อไฟหรี่เฮ้ยถ้าอยากให้หรี่ auto ต้องต่อเข้ากับไฟหรี่เวลาเปิดไฟหน้าหรี่ไฟหน้ารถก็จะหรี่ได้นะครับแต่มันก็ต้องตัดต่อสายไฟหรือว่าอีกทางหนึ่งถ้าไม่อยากตัดต่อสายไฟอยากให้หรี่ด้วยก็ต้องใส่จอ ZD จอส้ม จอส้มนะครับ ZD จอส้มก็จะมีเซ็นเซอร์ก็จะหรี่แสง auto ได้นะครับ โอเคไม่ต้องหาสัญญาณวัดรอบไม่ต้องเปิดฝากระโปรงไม่ต้องเจาะวัด boost อะไรทั้งนั้นหม้อน้ำไม่ต้องตัดขึ้นหมด ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับใส่ได้ทุกรุ่นวีโก้ก็ใส่ได้นะวีโก้ก็ใส่ได้ นี่ครับตั้งเตือนได้เตือนรอบเตือนอะไรได้นี่รอบตั้งไว้ 3,000 นี่ นะครับขยับได้ อันนี้ basic ครับเกจยี่ห้อไหนก็ทำได้ทั้งนั้นครับไม่ได้เรื่องแปลกเตือนรอบอ่ะผมตั้งไว้ 3,000 ถึง 3,000 ก็จะมีเสียงเตือนนะ 3,000 ก็จะมีเสียงเตือน วัดรอบก็จะไวไม่ช้านะครับตัวนี้ไว วัดรอบไม่หน่วงไม่หน่วงนะครับ โอเค248 ST OBD ในตำนานกลับมาแล้ว ผมชอบนะ มันสวยมันสวย สมัยก่อนมันตัดต่อสายไฟใช่ไหมแล้วก็ ทำเป็น OBD ละ สมัยนี้มันต้อง OBD ไปตัดต่อสายไฟไม่ work นะครับ โอเค ก็ใครสนใจทักมานะครับ ร้าน Success นะครับ ดับเครื่องก่อน อันนี้ REVO ใส่ได้ทุกรุ่นนะ ใส่รถอะไรก็ได้ครับ วีโก้ก็ได้วีโก้ก็ใส่ได้ โอเคขอบคุณมากครับ